ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในปักษ์แรกในเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความเครียดมีความวิตกกังวลเกี่ยวเรื่องของการงานมากพอสมควร แต่ขอให้คุณนั้นมีสติมีความตั้งอกตั้งใจรับรองได้ว่าปัญหาต่างๆแม้มันจะยุ่งยากวุ่นวายหลายอย่าง ก็อาจจะทำให้คุณนั้นเบื่อหน่ายแต่คุณก็จะสามารถผ่านไปได้ ขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจอย่าทำอะไรที่ผิดอย่าประมาทในการทำงานซึ่งจะทำให้การงานของคุณเสียหายขึ้นได้หากคุณมีความตั้งใจจริงแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ปัญหาต่างๆที่คุณกุ้มอกกุ้มใจหรือเงื่อนไขในการทำงานต่างๆที่คุณยังหาทางไม่ออกคุณก็จะมีทางออกอย่างที่คุณนั้นคาดไม่ถึงเหมือนกันปัญหาวุ่นวายในช่วงนี้อาจจะมีมากหน่อยขอให้คุณ สงบสติอารมณ์และใช้ความพยายามในการต่อสู้อย่าใช้อารมณ์ในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปแล้วเดี๋ยวการงานคุณก็จะดีขึ้นเองก็ขอให้ระมัดระวังในช่วงนี้มากเป็นพิเศษแค่นั้นเอง ทางด้านการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีโชคลาภแบบฟุกๆอย่างที่คุณนั้นคาดไม่ถึงช่วงนี้มันเหมือนกับว่าตัวคุณนั้นอยู่คนเดียวหรือต้องทำอะไรด้วยตัวของตัวเองมากเป็นพิเศษ โชคลาภและการเงินบางทีคุณอาจจะต้องรู้สึกว่าตัวคุณนั้นจะต้องลงไม้ลงมือทำถึงจะประสบความสำเร็จแต่ช่วงนี้บางทีการเงินก็อาจจะนิ่งๆอยู่บ้างแม้จะมีโชคลาภมาอย่างที่คุณตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียวก็อาจเป็นไปได้ แต่ถ้าหากเป็นในเรื่องของการงานอาจจะยังไม่ค่อยขยับทำให้คุณนั้นมีความกังวลใจหรือมีความคิดเรื่องเงินก็อาจจะเป็นไปได้บ้าง แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะมีโชคดีทางด้านการเงินอย่างคาดไม่ถึงและคุณนั้นก็จะได้เฉลิมฉลอง สิ่งที่คุณมีความตั้งอกตั้งใจและปรารถนาและคุณจะมีเงินใช้จ่ายผ่านมือได้อย่างคล่องตัวทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและได้เฉลิมฉลองเกี่ยวกับผลงานและการเงินของคุณใหม่ๆที่เข้ามาทำให้คุณนั้นไม่ค่อยมีความกังวลใจหรืออึดอัดใจเกี่ยวกับการใช้เงินสักเท่าไหร่นัก ในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในปักษ์แรกในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษคุณจะมีคนที่หมายตาต้องใจอาจจะอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณแต่ตัวคุณนั้นอาจจะยังมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากจริงจังกับใครเพราะถ้าหากคุณเป็นคนที่คบใครแล้วก็ค่อนข้างที่จะตั้งอกตั้งใจที่จะมีครอบครัวหรือมีความมั่นคงเลยทีเดียว ดังนั้นหากใครเข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะยังอยู่ในช่วงที่คบหาดูใจ หรือคุยคุยกันไปก่อน ยังอาจจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจที่คุณนั้นหมายตาที่จะเป็นคู่ครองของคุณอย่างแท้จริง ชาวลัคนาราศีมังกรที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงปักแรกในเดือนกันยายนนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ คุณจะมีการเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน คุณอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยว และอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะวางรากฐานหรือความเป็นครอบครัวให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น สำหรับบางคู่ของชาวลัคนาราศีมังกร อาจจะอยากมีบุตรหลานบริวารเพิ่มเติม ซึ่งอาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับการมีบุตรเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นในช่วงนี้ ขอให้คุณนั้นค่อยๆ คุยกันหาทางพักผ่อน หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณทั้งคู่นั้นมีความสุขสดชื่น อารมณ์ผ่อนคลาย โอกาสที่คุณจะมีบุตรอย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจก็อาจจะประสบความสำเร็จก็อาจเป็นไปได้ ความรักและคู่ของคุณนั้น ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ถือว่าชื่นมื่นเลยทีเดียว